สวัสดีครับมาสรุปรวม3ฮานอยครับวันนี้ เป็นยังไงบ้างเมื่อวานนี้แหละครับสูตรเราเข้ามา เด่นบนครับนะแล้วก็เดี๋ยวไปดูผลการออกวันนี้คำนวณสูตรคำนวณมือเรียบร้อยแล้วครับลงคลิปไปแล้ว สำหรับเด่นล่างคำนวณได้เลข7เลข0เลข5นะครับไปดูการคำนวณได้อีกคลิปหนึ่งนะครับ เด่นบนเราได้สูตรเก่าเล่าใหม่แล้วครับก็เข้ามาอย่างต่อเนื่องนะหลุดไปงวดหนึ่งเข้า9งวดหลุดงวดหนึ่ง เมื่อวานก็เข้ามาอีกนะครับ วันนี้คำนวณได้เลข0เลข1เลข9ครับ ทีนี้เราไปดูสรุป3ฮานอยเป็นยังไงบ้าง เริ่มจากพิเศษครับ ออกอะไรครับ4 5 2 9 4นะมี4มี9เรียบร้อยครับเลขฟันเลข4เลขรองเลข0 2อ๋อมีทั้ง4ทั้ง2ครบสูตรเลยนะครับฮานอยพิเศษ นี่นะครับ4 5 2 3ตัวบนเรียบร้อยครับ4 5 2ธรรมดาบนล่ะครับเหมือนกันครับ4 8 8แต่ไม่สวยนักอะไรนักเพราะเราฟันเลข4ไปเข้าหลักร้อยล่างนะครับ86มี86นะครับตัวเน้นไม่เข้าไปเข้าไอตัวไอ้บินกระทบชนร้อยสูตร VP ครับ00ตัว เน้นเราเข้าครับเลข00นะครับ แล้วก็ 4D ครับสวยงามที่สุดแล้วครับ72462 2442นี่แหละครับ6226บนล่างเด้งเลยครับ 4D นะ นี่คือเมื่อวานนี้ วันนี้เป็นยังไงเอาไปดูกันครับวันนี้ขอเน้นเป็นเลข2เลข4เลข5ยังเป็น2 4 5ครับ วนกันอยู่นี่แหละครับ4กับ2 2 4 2 5 4 5ครับเน้นๆ3ชุด6ชุดไปกลับนะครับฮานอยวันนี้ พิเศษบนครับ057พิเศษล่างครับ4004ธรรมดาบนครับ425นี่แหละครับ42 45 25 425ครับ ธรรมดาล่างครับ2552 VP ครับ750 ปิดท้ายด้วย 4D ครับ 450 โอเคนะครับ เน้นๆเรื่องนี้ก็แหละครับ เลข 2 เลข 4 เลข 5 ส่วนตัวชอบเลข 5 ครับ พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีครับ